หาของไทพอมเรารู้ใจมันในผลการศึกษาพัวเรามีความมันเพียนเราเรียนในการช่างมาถอยทาจงาจะนมชัชธามุมหมายศึกษาประกอบการอยากเพียรเราเพียรมา พ้นการเด็มไปขอวิชาที่ศึกษาตามลังวิในขอทางใจของความไว้าพึกความดีรัวรักกันพวกเรานั้นต้อสาบาทีขอ 고 <요>